คุณเห็นสถานการณ์คุณณวัฒน์หรือยัง สงสารณวัฒน์เนาะเหมือนแกล้งคนไทยอ่ะเหมือนแกล้งผู้จัดไทย เหมือนกำลังโดนแกล้งยังไงก็ไม่รู้ คุณให้คนไทยจัดอ่ะ คุณจะชอบไม่ชอบอ่ะ คุณต้องมีความเป็นมืออาชีพบ้างณวัฒน์จ่ายเงินซื้อไปต้องเท่าไหร่ มันไม่ร้องไห้มันจะไหวเหรอ
มีดราม่าเข้ามาแบบรายวันกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการจัดการประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็คงจะทราบกันดีค่ะว่ากลายเป็นดราม่าที่ถูกจับตามองจากแฟนนางงามทั่วโลก อีกทั้งทางฝั่งของราอูลหนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กรนางงามจักรวาลหรือ MUO กับณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ ซึ่งซื้อลิขสิทธิ์ MissUniverseThailand จาก JKNGlobal อีกทั้งบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเป็นผู้ได้รับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวจากองค์กร Miss Universe Organization ในการเป็นเจ้าภาพ จนเกิดการเปิดศึกงัดข้อฟาดกันสนั่นระหว่างณวัฒน์และก็ราอูล ล่าสุดค่ะทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ออกมาวิเคราะห์พร้อมกับเปิดเผยเบื้องหลังดราม่าที่สร้างความวุ่นวายกลางกองประกวดค่ะเรียกว่าเข้าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับรอบตัดสินการประกวด Miss Universe 2025 ครั้งที่ 74 ค่ะ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพท่ามกลางการจับตาจากสายตาแฟนนางงามทั่วโลกแต่งานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า มีหลายอย่างที่กลายเป็นประเด็นดราม่าสะเทือนวงการนางงาม ที่ทำให้ณวัฒน์ต้องคอยแก้ปัญหาและรับมือแบบรายวัน จุดเริ่มต้นค่ะวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ องค์กรแม่ MUO ฝ่ายราอูลโรชาคันตูออกแถลงการณ์จากนิวยอร์กถึงกรุงเทพค่ะโจมตีกิจกรรม Special Dinner ที่ฝ่ายณวัฒน์จัดขึ้นโดยคิดแคมเปญเองให้แฟนนางงามทั่วโลกกดไลค์โหวตนางงาม ที่ได้ยอดสูงสุดจะได้กินข้าวกับณวัฒน์และวิกตอเรียมิสยูนิเวิร์ส 2024 ค่ะ MUO ระบุว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่ได้รับอนุญาตอย่างเป็นทางการกล่าวหาว่าณวัฒน์ละเมิดสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา ใช้ชื่อโลโก้เครื่องหมายการค้า โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรทิ้งท้ายว่าขอสงวนสิทธิ์ดำเนินการทางกฎหมายฝ่ายของณวัฒน์โต้กลับทันทีในวันเดียวกันค่ะ ฝ่าย MGI และ Miss Universe Thailand ปฏิเสธข้อกล่าวหายืนยันว่ากิจกรรมโหวตไลค์เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดที่ได้รับอนุญาตตามสัญญาของประเทศเจ้าภาพ พร้อมกับอ้างว่า MUO ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด MGI ได้ส่งเรื่องให้ทีมกฎหมายพิจารณาผลกระทบ อาจดำเนินการทางกฎหมายกลับเช่นกัน บ่ายของวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะณวัฒน์ได้เชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในกองประกวดเนื่องจากทราบว่าทีมงานจาก MUO ศูนย์กลางสั่งการให้ผู้เข้าประกวดบางส่วนค่ะ ถ่ายภาพประชาสัมพันธ์กับสปอนเซอร์คาสิโนออนไลน์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในไทย ดราม่าเริ่มระอุอีกครั้งในวันที่ 4 พฤศจิกายนกับพิธีมอบสายสะพาย Miss Universe 2025 หลังบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ จี้ถามไปยังฟาติมาบอสมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโก สอบถามเรื่องการทำงานให้กับสปอนเซอร์จนเกิดการโต้เถียงกันทำให้เธอร้องไห้ลุกออกจากห้องไป รวมไปถึงวิกตอเรียค่ะมิสยูนิเวิร์ส 2024 ที่ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของณวัฒน์และมากไปกว่านั้นทำให้สาวงามอีกหลายประเทศค่ะที่ต่างลุกฮือและเดินออกจากห้องไปกลายเป็นดราม่าสะเทือนวงการนางงามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลก จากนั้นมิสยูนิเวิร์สเม็กซิโกค่ะ ก็ออกแถลงการแสดงจุดยืนผ่านอินสตาแกรมระบุข้อความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟาติมาบอสที่ประเทศไทยในวันนี้ เป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง ไม่มีผู้หญิงคนใด ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ไม่สมควรดูถูกดูหมิ่นหรือถูกเหยียดหยาม ต่อมาค่ะทางด้านของราอูลค่ะ ก็ออกแถลงการฟาดกับทางด้านของณวัฒน์สั่งให้มีการจำกัดบทบาทณวัฒน์หรือยกเลิกการมีส่วนร่วมในการประกวดมิสยูนิเวิร์สครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยพร้อมฟาดณวัฒน์อยากเป็นจุดสนใจทางที่คนที่ควรจะเป็นประกายในการประกวดมีเพียงสาวงามผู้เข้าประกวดเท่านั้นเรื่องราวลุกลามบานปลายค่ะมีหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิติติงการกระทำของณวัฒน์ขณะที่เจ้าตัวเองนั้นก็อัดอั้นตันใจจนปล่อยโฮกลางวงสัมภาษณ์ก่อนที่จะแสดงสปิริตด้วยการกล่าวขอโทษผู้เข้าประกวดบนเวทีค่ะแต่ดูเหมือนว่าดราม่าก็ยังมีมาเรื่อยๆซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างค่ะออกมาแสดงความคิดเห็นกันในหลากหลายมุมขณะที่ทางด้านของประธานาธิบดีหญิงเม็กซิโกก็ออกมาประกาศยืนเคียงข้างฟาติมามิสยูนิเวิร์สเม็กซิโก 2025 และชื่นชมในความกล้าหาญของเธอในการแสดงพลังและส่งเสียงไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวของบอสณวัฒน์ค่ะ ซึ่งเรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่างที่บอกว่ามีหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีบางส่วนที่ออกมาปกป้องณวัฒน์ในการทำหน้าที่เจ้าภาพอย่างสมบูรณ์แบบ แต่กลับต้องเผชิญปัญหาจากการไม่ให้ความร่วมมือจากทางอีกฝั่งค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ออกมาวิเคราะห์ถึงวงการนางงามและประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเผยเบื้องหลังที่คนอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งฟังแล้วถึงบางอ้อทันทีค่ะโดยทนายรณรงค์เนี่ยได้เขียนแคปชั่นประกอบคลิปค่ะว่าทนายลั่นราอูลมันแกล้งบอกสงสารณวัฒน์จักรวาลนางงามมีอะไรมากกว่านั้นเบื้องหลังที่ไม่มีใครรู้ แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์เพิ่มเติมค่ะว่าปัญหาคือการแย่งความเป็นเจ้าของ MUO โดยทางด้านของทนายรณรงค์ค่ะกล่าวว่าเรื่องเวทีการประกวดนางงามที่เป็นประเด็นดราม่าจริงๆเรื่องนี้แก่นของมันก็คือผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายคือเจ้าของสิทธิ์ของ MU ที่เป็น MU ใหญ่หรือ MUO ก็ได้บางคนเขาก็จะเรียกว่า MUO ที่ JKN เมื่อก่อนแอนจักรพงษ์เป็นผู้บริหารก็ไปซื้อหุ้นซื้อกิจการไปซื้อความเป็นเจ้าของขององค์กรนางงาม MU มาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วซื้อมาเสร็จปุ๊บ JKN ที่ประเทศไทยเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องก็มีปัญหาเรื่องสภาวะการเงินไม่สามารถชำระหนี้หุ้นกู้ได้ทันก็ทำให้ต้องเอาสิทธิ์ของ MUO ที่เป็นนางงาม MU ใหญ่ไปขายให้กับราอูลซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีการแถลงข่าวว่าขายไปอยู่ที่เท่าไหร่จนมาทราบตอนหลังขายให้กับราอูลประมาณ 42% อีก 58% ยังเป็นของ JKN ซึ่งก็คือของแอนจักรพงษ์พอหลังจากที่เขาขายหุ้นไปแล้วสถานการณ์ตอนนั้น JKN ที่ประเทศไทย เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นผู้รอชำระหนี้จากหุ้นกู้ JKN ที่ยื่นที่ DSI ยื่นที่คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ ยื่นสำนักนายกให้มีการตรวจสอบ JKN มันก็เลยมีปัญหาจนนำมาสู่การเข้าสู่ศาลล้มละลาย และกำลังทำแผนฟื้นฟูกิจการนี่คือสถานะของ JKN หรือบริษัทที่เป็นของคนไทยและถือสิทธิ์ของ MU ตัวใหญ่ ทีนี้ในระหว่างการเข้าฟื้นฟูกิจการ JKN ของคุณแอนที่ถือหุ้น MU กลต.ก็สั่งห้ามคุณแอนบริหาร โดยก่อนที่จะมีการสั่งห้าม เห็นว่ามีการแถลงข่าวฝ่ายเดียวหรือ2ฝ่ายจำไม่ได้ แต่เบ็ดเสร็จสุดท้ายก็มีการซื้อขายการจัดการประกวด Miss Universe ในประเทศไทย ซึ่งคุณณวัฒน์เขาก็ไปซื้อสิทธิ์มา ถ้าทางภาษากฎหมายก็น่าจะซื้อจาก JKN ที่เจ้าของสิทธิ์นี่แหละครับพอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็เป็นการซื้อขายก่อนที่จะมีการเอาบริษัท JKN เข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการ ถ้าผมจำไทม์ไลน์ไม่ผิดนะ เพราะถ้าเกิดเอาเข้าสู่กระบวนการแผนการฟื้นฟูกิจการมันต้องให้ศาลอนุมัติ ต้องให้ผู้ถือหุ้น ลูกหนี้อนุมัติด้วย อันนี้มันเป็นกระบวนการการก่อนเข้าสู่ศาลก็เลยมีการขายกันเสร็จ แต่พอขายกันเสร็จก็เข้าสู่กระบวนการศาลทุกอย่างก็ต้องรอให้ศาลล้มละลายมีคำสั่งหรือคำพิพากษา หรือการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ หรือการประชุมแผนฟื้นฟูกิจการนี้คุณนึกนะว่า JN เคยเป็นเจ้าของ เป็นผู้บริหาร JKN มันก็สามารถที่จะบริหารได้ เมื่อเป็นผู้บริหารแต่เมื่อถูกสั่งให้หยุดบริหาร และบริษัทถูกฟ้องเข้าไปในศาลล้มละลายศาลล้มละลายถ้าคุณจะถูกฟ้องได้คุณจะต้องมีหนี้สินล้นพ้นตัว ถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือมีหนี้สินล้นพ้นตัวเกินกว่า2ล้านบาท แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็คือ1ล้านบาท โดยทรัพย์สินมีน้อยกว่าหนี้สิน เขาถึงจะไปฟ้องศาลล้มละลายได้ แสดงว่าบริษัท JKN ที่ได้สิทธิ์ของ MU มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้จนนำไปสู่ศาลล้มละลาย ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการประกวด Miss Universe ที่กำลังเป็นดราม่า Miss Universe ที่กำลังจะประกวดเป็นประเด็นแล้วก็เป็นดราม่าอยู่เนี่ยเจ้าของสิทธิ์ถ้านับตามสิทธิสัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิมก็คือ JKN ก็คือคุณแอนจักรพงษ์ซื้อ 100% ในช่วงที่เกิดสภาวะนี้แหละครับ ที่ JKN ต้องหาเงินมาหมุนเพื่อเอาไปจ่ายลูกหนี้รายอื่นๆ เขาก็เอาสิทธิ์ของ MUO หรือสิทธิ์ของการจัดการประกวดสิทธิ์ในองค์กรของ Miss Universe ไปขายบางส่วนให้กับราอูล มีการแถลงข่าวกันหรือเปิดข่าวกันมาว่าขายในสัดส่วนราอูล 42% JKN หรือคุณแอน 58% แต่มันก็ทำให้องค์กร Universe มี2หัวในการบริหาร 1 คือ 58% และ 2 คือ 42% ต่อมา 58% เกิดปัญหาการฟื้นฟูกิจการในประเทศไทยที่เป็นบริษัทแม่ทำให้แอนจักรพงษ์ที่เป็นผู้บริหารโดนปลดไม่ให้ยุ่งกับการบริหารพอไม่ให้ยุ่งกับการบริหาร สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือราอูลในสัดส่วนหุ้น 42% ขึ้นมาบริหารแทนเพราะ 58% คุณไม่มีใครขึ้นมาบริหารเพราะเหตุผลมันเป็นประมาณนี้ ผมเดาเอานะ
เรื่องนางงามเว้ยนางงามเวทีกองประกวดนางงามของ Miss Universe ที่เป็น worldwide แล้วก็มีประเด็นดราม่ากัน จริงๆเรื่องเนี้ยแก่นของมันเนี่ยก็คือ ผู้ที่มีอำนาจตามกฎหมายก็คือเจ้าของสิทธิ์ของ MU ที่เป็น MU ใหญ่ MUO ก็ได้ บางคนเขาจะเรียก MUO MUO นี่คือ MU ใหญ่ MU ใหญ่เนี่ยก็คือที่ JKN เมื่อก่อน แอนจักรพงษ์ เป็นผู้บริหาร ก็ไปซื้อหุ้น ไปซื้อกิจการ ไปซื้อ สิทธิ์ ไปซื้อความเป็นเจ้าของขององค์กรนางงาม MU มา 3 ปีหรือ 4 ปีที่แล้วนี่แหละ อยู่ประมาณเนี้ย พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ JKN ที่ประเทศไทยเกิดปัญหาขาดสภาพคล่อง เกิดปัญหาขาดสภาพคล่อง มีปัญหาเรื่องสภาวะการเงินไม่สามารถชำระหนี้ หุ้นกู้ได้ทัน ก็ทำให้ต้องเอาสิทธิ์ของ MUO ที่เป็นนางงาม MU ใหญ่อะไปขายให้ราอูล โดยตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แถลงข่าวว่าขายในสัดส่วนเท่าไหร่ แต่ที่มารู้กันตอนหลังก็คือขายให้มิสเตอร์ราอูลเนี่ยประมาณ 42% อีก 58% เนี่ยยังเป็นของ JKN อยู่ JKN ก็คือ JN นะ พอหลังจากเขาขาย หุ้นไปแล้วใช่ไหม เขาขายหุ้นไปแล้ว สถานการณ์ตอนนั้น JKN ที่ประเทศไทยก็มีเจ้าหนี้ที่เป็นผู้ รอรับชำระหนี้จากหุ้นกู้ JKN ไปยื่นที่ DSI ยื่นที่ คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ ยื่นสำนักนายกให้มีการตรวจสอบ JKN มันก็เลย มีปัญหาจนนำมาสู่การเข้าสู่ศาลล้มละลาย แล้วก็กำลังทำแผนฟื้นฟูกิจการ นี่คือสถานะของJKN หรือบริษัทที่ เป็นของคนไทยและถือสิทธิ์ของ MU ตัวใหญ่อยู่ นี่คือสถานะของบริษัทณตอนนี้ ทีนี้ในระหว่างการเข้าการฟื้นฟูกิจการ JKN ของคุณแอนเนี่ยที่ถือหุ้น MU เนี่ย กลต.ก็สั่งห้ามคุณแอนบริหาร โดยก่อนที่จะมีคำสั่งห้าม ผมจำไม่ได้ว่าอะไรยังไงแต่เห็นมีการแถลงข่าวระหว่างคุณ แถลงข่าวฝ่ายเดียวหรือสองฝ่ายจำไม่ได้แต่เบ็ดเสร็จสุดท้าย มีการซื้อขาย สิทธิ์การจัดการประกวด Miss Universe Worldwide Miss Universe ใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งคุณณวัฒน์เนี่ยเขาก็ไปซื้อสิทธิ์มาณวัฒน์ซื้อจากใครก็ซื้อจาก ถ้าเอาทางภาษากฎหมายก็น่าจะซื้อจาก JKN ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์นี่แหละครับ ก็ซื้อจาก JKN ที่เป็นเจ้าของสิทธิ์นี่แหละครับพอซื้อเสร็จปุ๊บ มันเป็นการซื้อขายก่อนที่จะมีการเอาบริษัท JKN เนี่ยเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการ ถ้าผมจำไทม์ไลน์ไม่ผิดนะ ถ้าผมจำไทม์ไลน์ไม่ผิดนะ เพราะถ้าเกิดว่าเอาเข้าสู่กระบวนการแผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันต้องให้ศาลอนุมัติ ต้องให้ผู้ถือหุ้น ลูกหนี้อนุมัติด้วย ไอ้นี่มันเป็นกระบวนการก่อนเข้าสู่ศาล ก็เลยมีการขายกันเสร็จ แต่พอขายกันเสร็จปุ๊บเข้าสู่ศาลทุกอย่างก็ ต้องรอให้ศาลล้มละลายมีคำสั่ง หรือคำพิพากษาหรือการประชุมผู้ถือหุ้นกู้ หรือการจัดแผนฟื้นฟูกิจการ ทีนี้ คุณนึกสภาพนะว่าเจ๊แอนเนี่ยคุณแอนจักรพงษ์เนี่ยเคยเป็นเจ้าของเป็นผู้บริหาร JKN มันก็สามารถที่จะบริหารได้เมื่อเป็นผู้บริหาร แต่เมื่อถูกสั่งให้หยุดบริหารและบริษัทถูก ฟ้องเข้าไปใน ศาลล้มละลายไอ้คำว่าศาลล้มละลายถ้าคุณจะถูกฟ้องได้แปลว่าคุณต้องมีหนี้สินล้นพ้นตัวถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือมีหนี้สินล้นพ้นตัวเกินกว่า2ล้านบาทถ้าเป็นบุคคลธรรมดากัน1ล้านบาท โดยทรัพย์สินมีน้อยกว่าหนี้สินเขาถึงจะไปฟ้องศาลล้มละลายได้แสดงว่า บริษัท JKN ที่ได้สิทธิ์ของ MU เนี่ย มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ จนนำไปสู่ศาลล้มละลาย ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการจัดประกวด Miss Universe ที่กำลังเป็นประเด็นเป็นดราม่า Miss Universe ที่กำลังจัดประกวดเป็นประเด็นเป็นดราม่าเนี่ย เจ้าของสิทธิ์ถ้านับตามสิทธิ์สัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยก็คือ JKN 100% คุณแอนจักรพงษ์เนี่ยซื้อ 100% ในช่วงที่เกิดสภาวะนี่แหละครับที่ JKN ต้องไปหาเงินมาหมุนเพื่อเอาไปจ่ายลูกหนี้รายอื่นๆเขาก็เอาสิทธิ์ของ MUO หรือสิทธิ์ของการจัดการประกวดสิทธิ์ในองค์กรของ Miss Universe เนี่ยไปขายบางส่วนให้กับราอู มีการแถลงข่าวกันหรือเปิดข่าวกันมาว่าขายในสัดส่วน ราอู 42 JKN หรือคุณแอนเนี่ย 58 แต่มันก็ทำให้องค์กร Miss Universe เนี่ยมี2หัวในการบริหาร 1 58 2 42 ต่อมา 58 เนี่ย เกิดปัญหาการฟื้นฟูกิจการในประเทศไทยที่เป็นบริษัท แม่ ทำให้แอนจักรพงษ์เนี่ย ที่เป็นผู้บริหารโดนปลด ไม่ให้ยุ่งกับการบริหาร พอไม่ให้ยุ่งกับการบริหารสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ ราอูในสัดส่วนหุ้น 42% ขึ้นมาบริหารแทน เพราะ 58 คุณไม่มีใครมาบริหาร เหตุผลมันประมาณนี้ผมเดานะ เหตุผลมันประมาณนี้
ทนายรณรงค์กล่าวต่ออีกค่ะว่าแล้วพอโครงสร้างของเจ้าของ MUO มันจะมีฝ่ายราอูลเม็กซิโกกับฝ่ายไทยก็คือแอนจักรพงษ์ผ่าน JKN และอาศัยสิทธิ์ให้คุณณวัฒน์จัดงานแต่บังเอิญว่าทาง JKN อยู่ในศาลล้มละลายอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการทำให้อำนาจในการตัดสินใจไม่เด็ดขาดราอูลซึ่งถือหุ้นน้อยกว่าแต่เป็นหุ้น 42% ก็เลยต้องขึ้นมาบริหารส่วนหุ้น 58% ถ้าจะขึ้นไปคัดค้านราอูลคุณก็ต้องมีตัวแทนแต่งตั้งไปแล้วก็ไปขึ้นไปคัดค้านแต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่มีนั่นก็เท่ากับว่าคุณแอนจักรพงษ์หรือ JKN ที่ขายสิทธิ์การจัด Miss Universe ในประเทศไทยให้กับคุณณวัฒน์เนี่ยตอนนี้ไม่ได้บริหารอยู่แล้วคนที่ขายงานให้กับคุณณวัฒน์มาจัดประกวด Miss Universe ในประเทศไทยเดิมเป็นผู้บริหารของ MUO แต่ตอนนี้ไม่เป็นผู้บริหารแล้วและเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งมาบริหารแทนโดยก่อนหน้านี้หุ้นส่วนนี้เป็นหุ้นส่วนเสียงส่วนใหญ่เขาก็ต้องฟังแต่ตอนนี้มันไม่มีเพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งที่ถือ 42% เลยเป็นหุ้นส่วนใหญ่ที่มีอำนาจสั่งการก็เลยเกิดความวุ่นวายการเกิดขึ้นในการจัดการประกวด Miss Universe มันเลยเป็นดราม่าคำถามก็คือราอูลไม่กลัวเสียชื่อไม่กลัวถูกฟ้องหรอราอูลเหมือนลอยตัวอยู่เพราะคุณณวัฒน์ไปซื้อมาจาก JKN ไปเช่าไปซื้อสิทธิ์มาจากคุณแอนจักรพงษ์แต่ JKN ตอนนี้อยู่ในศาลล้มละลายคุณณวัฒน์จะมีความเสียหายอย่างไรจากการประกวดไม่รู้แหละถ้าคู่กรณีถูกพิจารณาคดีอยู่ในศาลล้มละลายจะต้องขออนุญาตทางศาลก่อนฟ้องหลักการเป็นแบบนี้และฟ้องไปก็ใช่ว่าจะได้เงินคุณเห็นสถานการณ์คุณณวัฒน์หรือยังสงสารคุณณวัฒน์เนาะลงทุนไป170กว่าล้านพอซื้อสิทธิ์มาจัดประกวดเนี่ยก็70ล้านแล้วที่เหลืออีก100กว่าเป็นค่าบริหารจัดการที่ต้องไปหามาเองด้วยแล้วนึกสภาพที่วันนั้นทำไมร้องไห้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ส่วนหนึ่งคือถ้าคนที่ทำให้งานของคุณเสียหายเขาเรียกว่าเหตุละเมิดแต่คุณสามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ทางกฎหมายคุณสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้แต่ถ้าคนที่คุณจะดำเนินการทางกฎหมายเขาอยู่ในสถานะที่กำลังถูกพิจารณาอยู่ในศาลล้มละลายคุณคิดว่าเขาจะฟ้องได้หรอมันเหมือนที่ลงทุนไป170กว่าล้านเนี่ยถ้าอีกฝ่ายถึงผิดสัญญาฝั่งนี้ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นนี่แหละครับสถานการณ์ความซับซ้อนจริงๆมันก็คือการถือสิทธิ์ของการประกวด Miss Universe ใหญ่นั่นเองมันถึงได้เป็นประเด็นถ้ากองประกวด Miss Universe ใหญ่เขายังเป็นผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยอยู่ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกอย่างมันจะ perfect มากทั้งแอนณวัฒน์ช่วยกันจัดการผมว่ามันจะอลังการงานสร้างคนไทยดูแล้วต้องมีความสุขแน่แต่พอเวลาผ่านไปราอูลเขาก็บอกในแง่ก็อะไรของเขาก็ไม่รู้แกล้งคนไทยอะเหมือนแกล้งผู้จัดไทยไม่ว่าคุณแอนหรือ JKN จะไปซื้อสิทธิ์ MU มาด้วยวิธีการใดหรือการติดต่อเจรจามาอย่างใด แต่วันนี้การประกวดนางงามที่เราเคยดูในทีวี ที่เราเคยดูตามข่าวเขาจัดในประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังเป็นประเด็นดราม่าแล้วเราเป็นเจ้าภาพอยู่ เหมือนกำลังโดนแกล้งยังไงก็ไม่รู้ เหมือนโดนแกล้ง เหมือนโดนกองประกวด MU ใหญ่ที่เม็กซิโกราอูลมันแกล้ง เพราะผู้ถือหุ้นที่เคยใหญ่ใน MUO มันไม่มีอยู่แล้ว เพราะมันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการในศาลล้มละลาย แกก็เลยเป็นผู้ถือหุ้นที่ตัดสินใจได้อยู่เจ้าเดียว มันดูยังไงมันก็แกล้งกันให้เราเป็นเจ้าภาพ เสร็จปุ๊บนั่นนี่จัดไม่ได้ มันไม่ได้มีการคุยกันมาก่อน ถ้ารอกรตกว่าจะสั่ง เขายื่นมากี่ปีแล้ว DSI เขายื่นมากี่ปีแล้ว เขาไม่ได้สั่งง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณจะไปหวังอะไรกับระบบราชการไทยไม่ได้หรอก สิ่งที่คุณจะหวังได้ก็คือความแฟร์ คุณให้คนไทยจัด คุณจะชอบไม่ชอบ คุณก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพบ้าง คุณต้องเก็บไว้ในใจ ราอูลจะชอบหรือไม่ชอบใครในประเทศไทย จะไม่ชอบผู้ถือหุ้นรายเก่าหรือจะมีปัญหาอะไรกันยังไง คุณก็ควรที่จะต้องปล่อยให้คุณณวัฒน์เขาจะจัดให้มัน perfect หมดก่อน แล้วค่อยไปด่ากันทีหลัง แต่นี่เหมือนเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อ มันต้องตามน้ำกัน มันขัดขวางกันไปได้ทำแบบนี้ก็ใช่ว่าจะดี เหมือนคุณจัดงานอยู่ที่ประเทศไทย องค์กรแม่ที่อยู่ที่เม็กซิโก วันดีคืนดีอยากจะโพสต์ด่าแม่งก็โพสต์ด่า คุณคิดดูว่าคุณณวัฒน์จ่ายเงินซื้อไปตั้งเท่าไหร่ มันไม่ร้องไห้มันจะไหวหรอหนึ่งผมเข้าใจว่าเป็นความฝันของคุณณวัฒน์ที่อยากจะจัดการประกวดมิสยูนิเวิร์สที่ประเทศไทย อยากจะเป็นเจ้าภาพจัดบ้าง กับ2ทุ่มเทจริงๆ ทุกอย่างความรู้สึกร่างกายทีมงานและ organize
โครงสร้างของเจ้าของ MUO เนี่ย MUO Miss Universe เนี่ยมันจะมี ฝ่ายราอูเม็กซิโกกับฝ่ายไทยก็คือแอนจักรพงษ์ผ่าน JKN แล้วก็อาศัยสิทธิ์มาให้คุณณวัฒน์จัดงาน แต่บังเอิญว่าทาง JKN อยู่ในศาลล้มละลายอยู่ในระบบกระบวนการฟื้นฟูกิจการ ทำให้อำนาจในการตัดสินใจไม่เด็ดขาดราอูซึ่งถือหุ้นน้อยกว่าแต่เป็นหุ้น 42% ก็เลยต้องขึ้นมาบริหาร ส่วนหุ้น 58 ถ้าจะไปคัดค้านราอูคุณก็ต้องมีตัวแทนที่แต่งตั้งแล้วขึ้นไปคัดค้านแต่ปัญหาคือตอนนี้ยังไม่มี นี่คือปัญหานะนั่นก็เท่ากับว่า คุณแอนจักรพงษ์หรือ JKN ที่ขายสิทธิ์ในการจัด Miss Universe ในประเทศไทยให้กับคุณณวัฒน์เนี่ย ตอนนี้ไม่ได้บริหารอยู่แล้ว คนที่ขายงานให้คุณณวัฒน์มาจัด Miss Universe ที่ประกวดที่ประเทศไทยเนี่ย เดิมเนี่ยเป็นผู้บริหารของ MUO แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้ว และเป็นหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งมาบริหารแทน โดยก่อนหน้านี้ หุ้นส่วนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนเสียงส่วนใหญ่เขาต้องฟังแต่ตอนนี้มันไม่มีเพราะงั้นอีกคนหนึ่งที่ถือ 12% เลยเป็นส่วนใหญ่ที่มีอำนาจสั่งการ มันก็เลยเกิดความวุ่นวายกันเกิดขึ้นในการจัดการประกวด Miss Universe มันเลยเป็นดราม่าคำถามคืออ้าวราอูไม่กลัว เสียชื่อไม่กลัวถูกฟ้องร้องอะไรเหรอ ราอูเนี่ยเหมือนลอยตัวอยู่เพราะคุณณวัฒน์เนี่ยไปซื้อมา จาก JKN ไปเช่าไปซื้อสิทธิ์มาจากคุณแอนจาก JKN แต่ JKN ตอนนี้อยู่ในศาลล้มละลาย คุณณวัฒน์จะมีความเสียหายอย่างไรจากการจัดการประกวดไม่รู้แหละ ถ้าคู่กรณีถูกพิจารณาคดีอยู่ในศาลล้มละลาย จะต้องขออนุญาตศาลก่อนฟ้อง หลักการเป็นแบบนี้ และฟ้องไปก็ใช่ว่าจะได้เงิน คุณเห็นสถานการณ์คุณณวัฒน์หรือยัง สงสารณวัฒน์เนาะ ลงทุนไป170 กว่าล้านอะเฉพาะซื้อสิทธิ์นี่ก็ประมาณเฉพาะซื้อสิทธิ์มาจัดการประกวดเนี่ย ก็70 ล้านแล้ว ที่เหลืออีก100 กว่าเนี่ย เป็นค่าบริหารจัดการที่ต้องไปหามาเองด้วย แล้วคุณนึกสภาพที่วันนั้นทำไมร้องไห้ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ส่วนหนึ่งคือ ถ้ามีคนที่ทำให้งานของคุณเสียหาย เขาเรียกว่าเหตุละเมิด แต่คุณสามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ทางกฎหมาย คุณสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้ แต่ถ้าคนที่คุณจะดำเนินการทางกฎหมาย เขาอยู่ในสถานะที่กำลังถูกพิจารณาอยู่ในศาลล้มละลาย คุณคิดว่าเขาจะฟ้องได้หรือ มันเหมือนที่ลงทุนไป170 กว่าล้านเนี่ย ถ้าอีกฝ่ายผิดสัญญา ฝั่งนี้ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น นี่แหละครับสถานการณ์ความซับซ้อน จริงๆมันก็คือการถือสิทธิ์ของกองประกวด Miss Universe ใหญ่นั่นเอง มันถึงได้เป็นประเด็น ถ้ากองประกวด Miss Universe ใหญ่อ่ะเขายังเป็นผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยอยู่ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกอย่างมันจะ perfect มาก ทั้งแอน ทั้งณวัฒน์ช่วยกันจัด ผมว่ามันจะแบบอลังการงานสร้าง คนไทยดูแล้วต้องมีความสุขแน่ แต่พอเวลาผ่านไปอ่ะ ราอูลเขาคงมองในแง่อะไรของเขาไม่รู้อ่ะ เขาก็ทำให้เราเหมือนแกล้งคนไทยอ่ะ เหมือนแกล้งผู้จัดไทย ไม่ว่าคุณแอนหรือ JKN นะ จะไปซื้อสิทธิ์ MU มาด้วยวิธีการไหน หรือการติดต่อเจรจาอย่างไร แต่วันนี้การจัดประกวดนางงามที่เราเคยดูในทีวี ที่เราเคยดูตามข่าว เขาจัดในประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังเป็นดราม่า แล้วเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพอยู่ เหมือนกำลังโดนแกล้งยังไงก็ไม่รู้ เหมือนโดนแกล้งอ่ะ เหมือนโดนกองประกวด MU ใหญ่ที่เม็กซิโก ราอูมันแกล้ง เพราะว่าผู้ถือหุ้นที่เคยใหญ่ใน MU เนี่ย มันไม่มีแล้ว เพราะมันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการของศาลล้มละลาย แกก็เลยเป็นผู้ถือหุ้นที่ตัดสินใจได้อยู่เจ้าเดียว มันดูยังไงมันก็แกล้งกันน่ะ ให้เราเป็นเจ้าภาพ เสร็จปุ๊บนั่นนี่จัดไม่ได้ อ้าว มันไม่ได้มีการคุยกันมาก่อน ไอ้รอกลตเนี่ยกลตกว่ามันจะสั่งกลตเนี่ยเขายื่นมากี่ปีแล้ว DSI เนี่ยเขายื่นมากี่ปีแล้ว เขาไม่ได้สั่งง่ายๆเพราะงั้นเนี่ยคุณไปหวังกับระบบราชการไทยไม่ได้หรอก คุณให้คนไทยจัดอ่ะ คุณจะชอบไม่ชอบอ่ะ คุณต้องมีความเป็นมืออาชีพบ้าง คุณก็ต้องเก็บไว้ในใจ ราอูลจะชอบไม่ชอบ ใครในประเทศไทยจะไม่ชอบผู้ถือหุ้นรายเก่าจะมีปัญหาอะไรกันยังไง คุณก็ต้องควรจะปล่อยให้คุณณวัฒน์เขาจัดให้มัน perfect มาก่อนแล้วคุณค่อยไปด่ากันทีหลัง แต่นี่เหมือนเป็นช่วงที่แบบ หัวเลี้ยวหัวต่อมันต้องตามน้ำกัน มันขวางอะไรไม่ได้ แล้วทำอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีนะ เหมือนคุณจัดงานอยู่ที่ประเทศไทย ไอองค์กรแม่ที่อยู่ที่เม็กซิโก วันดีคืนดีอยากจะโพสต์ด่าแม่งก็โพสต์ด่า คุณคิดดูว่าณวัฒน์จ่ายเงินซื้อไปต้องเท่าไหร่ มันไม่ร้องไห้มันจะไหวเหรอหนึ่งอะเข้าใจผมไปดูเน่ะเป็นความฝันคุณณวัฒน์ว่าอยากจัดการประกวดมิสยูนิเวิร์สที่ประเทศไทย อยากจะเป็นเจ้าภาพจัดบ้าง กับสองทุ่มเทจริงๆทุกอย่าง ทุ่ม ความรู้สึก ทุ่มร่างกาย ทุ่มทีมงาน ทุ่ม organizer
โดยการประกวด Miss Universe 2025 รอบ final ค่ะ จะจัดขึ้นในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถูกจับตาจากแฟนนางงามทั่วโลก แต่ระหว่างนี้จะมีเรื่องราวดราม่าอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ต้องรอติดตาม แต่เชื่อว่าพลังคนไทยและแฟนนางงามไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ